โอเค สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ก็มาพบกับผมช่องบ่ายสามสิบห้านะครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำไอเทม Boost EXP นะครับผมเพื่อเล่นกิจกรรมนะครับผมที่จะใกล้มาถึงนี้นะครับผมที่ จี ที จัดไว้นะครับผม ซึ่งไอเทมเนี่ยผมก็จะมาแนะนำไอเทมมีอะไรบ้างนะครับผมที่เอาไว้ boost damage นะครับผมไว้ร่วมเล่นกิจกรรมนะครับผมอ่ะมาเริ่มกันเลยนะครับผมไอเทมชิ้นแรกนะครับผมไอเทมชิ้นแรกเป็นไอเทมอันตรงนี้นะครับผมไอเทมตรงนี้ชื่อว่า Kitty Band นะครับผม Kitty Band Headed นะครับผมซึ่งคุณสมบัติมันมีอะไรนะครับผมแน่นอนก็คือเพิ่ม All Stack หนึ่งนะครับผมเพิ่ม delay หลังการโจมตี ห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นก็คือตรงนี้เป็น เอ เอส พี ดี นะครับผมเมื่ออัปเกรดบวกเก้านะครับผมจะได้ลดไล่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมบวกสิบสองเราจะไม่กล่าวถึงนะครับผมเราจะมาดูตรงนี้นี่ครับผมเมื่อตัวละครน้อยกว่าหนึ่งร้อยนะครับผมจะได้ค่าประสบการณ์ที่ได้ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเมื่อตัวละครมากกว่าหนึ่งร้อยจะได้ค่าประสบการณ์ สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับผมซึ่งมันใช้ได้กับเลเวลหนึ่งทุกอาชีพนะครับผมทุกอาชีพเลเวลหนึ่งแล้วแถมยังออฟได้อีกสองช่องนะครับผมในส่วนตรงนี้ผมออฟได้บวกหกแล้วก็ เอ ส พี ดี หนึ่งนะครับผมแล้วก็การ์ดนะครับผมเป็นการ์ด Incubus นะครับผมการ์ด Incubus เนี่ยจะ combo กับการ์ด Succubus นะครับผมซึ่ง Incubus เนี่ยถ้าไม่ได้ combo เนี่ยจะได้ Max เอช พี หนึ่งร้อยห้าสิบและแต่ เอช พี Regen อ่ะลบยี่สิบแต่ถ้าเกิดว่า combo ปุ๊บเนี่ยกับการ์ด Succubus กับการ์ด Succubus เนี่ยจะได้ Int มาบวกสี่นะครับผมก็คือจะเป็น Int บวกหนึ่งแล้วก็ เอช พี Recovery สามสิบ ก็คือจะเป็น เอช พี Recovery เนี่ย สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมอ่ะแล้วก็ส่วนต่อไปนะครับผมเป็นส่วนของ Polling Glasses นะครับผม Type K นะครับผมในส่วนตรงนี้ครับผมก็คือจะเพิ่มค่าประสบการณ์ที่ได้จาก monster ห้าเปอร์เซ็นต์ อัตรา drop rate ห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าใส่คู่กับรองเท้านะครับผมจะได้ค่าประสบการณ์อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ drop rate ห้าเปอร์เซ็นต์ บวกสิบสอง เราจะไม่ไปคิดนะครับผมบวกสิบสอง นี่ครับผมต้องการเลเวลหนึ่งใส่ได้ทุกอาชีพนะครับผมเป็นไอเทมที่เอาไว้ boost EXP ได้ดีมากครับผมรองเท้ารองเท้านะครับรองเท้าที่ใส่ combo นะครับจะเป็น ได้ all stack หนึ่งนะครับผมใช้ skill heal level หนึ่งได้นะครับผมซึ่งรองเท้าตัวเนี่ยมันมีรูนะครับไม่จำเป็นที่จะต้องไป enchant กับหินของมัน เราสามารถใส่การ์ดเข้าไปได้นะครับผมรูตรงนี้นะครับผมใส่การ์ดเข้าไปได้ ใครจะสามารถใส่การ์ดเผ่าหรือใส่การ์ดเพิ่ม EXP ตามเผ่าก็โอเคนะครับผมใครที่มีนะครับผม เมื่อรองเท้าเนี่ยกับตาเนี่ยโพลิงเนี่ย combo นะครับจะได้ EXP ไป สิบเปอร์เซ็นต์แต่ถ้าเกิดไม่ได้ combo เนี่ยจะได้ EXP แค่ ห้าเปอร์เซ็นต์นะครับผมอ่ะไปดูส่วนต่อไปนะครับผมส่วนต่อไปจะเป็นตรงนี้ครับอีกันโตอีกันโตเนี่ยจะได้ค่าประสบการณ์ ห้าเปอร์เซ็นต์ drop rate ห้าเปอร์เซ็นต์นะครับผมเมื่อสวมใส่กับ Candy Bag ระยะใกล้นะครับผมจะเพิ่มความเร็วในการโจมตีบวกห้าเมื่อใส่กับ Candy Bag เวทมนต์นะครับผมจะได้ลดไล่ห้าเมื่อใส่กับ Candy Bag ระยะไกลนะครับผมจะได้ เอ ที เค สี่เปอร์เซ็นต์นะครับผมบวกสิบสองเราจะไม่นับนะครับผมบวกสิบสองเราจะไม่นับ มาดูตรงนี้เลเวลที่ต้องการเลเวลหนึ่งใส่ได้ทุกอาชีพนะครับผมในส่วนตรงนี้ดีมากนะครับผมเป็นไอเทม boost เป็นไอเทม boost เอ็กซ์ พี ที่ดีมากๆนะครับผม ซึ่งจะใส่ combo กับ Candy Bag ก็ได้หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับผมแต่ถ้าใส่ combo กับ Candy Bag เนี่ยมันก็จะได้ คุณสมบัติตามประเภทของมันนะครับผมอ่ะไปดูเสื้อกันต่อนะครับผมเสื้อ แน่นอนครับเป็นเสื้อคาฟ้ายูนิฟอร์มนะครับผมคาฟ้ายูนิฟอร์มเนี่ย ได้ค่าประสบการณ์ ห้าเปอร์เซ็นต์ drop rate ห้าเปอร์เซ็นต์นะครับผม Max เอช พี หนึ่งร้อย Max เอช พี ยี่สิบ ทุกๆ อัปเกรดหนึ่งขั้นนะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าอัปเกรดบวกเจ็ดเนี่ยจะได้ Max เอช พี ขึ้นไปอีก สามเปอร์เซ็นต์แล้วก็ Max เอช พี เนี่ยอีก สามเปอร์เซ็นต์นะครับผมแต่ถ้าเกิดอัปเกรดบวกเก้านะครับผมจะได้เพิ่มเติมเข้าไปอีกเป็น Max เอช พี บวก ห้าเปอร์เซ็นต์ก็จะกลายเป็น แปดเปอร์เซ็นต์แล้วก็ Max เอช พี ห้าเปอร์เซ็นต์ก็จะกลายเป็น แปดเปอร์เซ็นต์ว่ากันนะครับผมบวกสิบสองเราจะไม่ไปนับบวกสิบสองนะครับเราแค่บวกเก้าเพื่อเก็บเวลนะครับผม ไอเทมนะครับผมสามารถสวมใส่ได้ตอนเลเวลหนึ่งทุกอาชีพเหมือนกันนะครับผมเป็นไอเทมที่ boost เอ็กซ์ พี ได้ดีอีกชิ้นหนึ่งนะครับผมที่ผมไม่แนะนำให้ใส่คู่กับหมวกคาฟ้านะครับผมเพราะว่าหมวกคาฟ้าเนี่ยมันได้แค่ห้าแต่ไอตัวเนี้ย มันได้ถึงสิบนะครับผมได้ถึงสิบดังนั้นผมคิดว่าตัวเนี้ยน่าจะคุ้มสุดแล้วในการ boost เอ็กซ์ พี นะครับผมส่วนเสื้อนะครับผมเสื้อเนี่ยสามารถ off ได้นะครับผม off ได้สองช่องผม off ได้ Defense ห้าสิบ แล้วก็ Dex สามนะครับผมเพราะว่า ช่วงแรกๆเราจะถูกโดนตีค่อนข้างหนักนะครับผมแล้วก็ช่วงแรกๆนะถ้าเกิดไม่อัพ Dex เนี่ยเราจะตีไม่ค่อยโดนดังนั้นมี Dex ไว้ก็ดีนะครับผมการ์ดเช่นกันครับผมจากการ์ดเนี่ยเป็นการ์ด Succubus ผมเอาไว้ combo กับการ์ด Incubus ที่ก่อนหน้านี้ในส่วนหมวกนะครับผมก็คือ ถ้าเกิดว่าไม่ combo เนี่ยมันจะลบ VIT นะครับผมแล้วก็ได้ Max เอช พี หนึ่งพัน แล้วก็ลด เอช พี Recovery เนี่ยยี่สิบ แต่ถ้าใส่ combo เนี่ยมันจะได้ VIT ขึ้นมาบวกสี่ก็จะกลายเป็นบวกหนึ่งแล้วก็ เอช พี Recovery เนี่ยบวกสามสิบก็จะกลายเป็นบวกสิบนะครับผมในส่วนตรงนี้ถ้า combo เนี่ยค่อนข้างดีนะครับผมได้เลือดได้ เอช พี เยอะมากอาวุธนะครับผมบอกแนะนำว่าเป็นอาวุธที่เพิ่ม damage แล้วกันนะครับผมเพราะว่าชุดเราเนี่ยเป็นชุดที่ไม่มี damage เป็นชุดเก็บ อี พี นะครับผมชุดเก็บเวล boost ดา boost อี พี อย่างเดียวดังนั้นอาวุธเนี่ยเป็นอาวุธที่เพิ่ม damage จะดีที่สุด ส่วนอาวุธที่ผมแนะนำเนี่ยควรจะเป็นอาวุธทองนะครับผมก็คืออัปเกรดนะครับผมอาวุธประเภทอัปเกรดนะครับมันจะได้ damage ที่ค่อนข้างแรงนะครับผมแล้วก็ใส่ได้ตั้งแต่เลเวลหนึ่งนะครับผมซึ่งอาวุธทองเนี่ยจะแบ่งเป็นประเภทประเภทไปนะครับผมใครที่เล่นอาชีพไหนมันก็จะมีอาวุธทองตามอาชีพนั้นๆไปนะครับผมในส่วนตรงนี้ผมเป็นโจรนะครับผมก็เลยเลือกใช้มีดแทนแล้วก็โล่นะครับผมใครที่ใส่มีดแล้วก็โล่ โล่เก็บเวลเนี่ยแนะนำแรกๆเนี่ย เอ เอส พี เราจะค่อนข้างต่ำถ้าเราตีปกติมันค่อนข้างช้านะครับผมดังนั้นโล่เคิร์ดแบดบันนี่เนี่ย แนะนำนะครับผม มีคุณสมบัติก็คือ เอ เอส พี บวกสามนะครับ เอ เอส พี ดี บวกสามนะครับเพิ่ม damage ต่อศัตรูทุกประเภท ห้าเปอร์เซ็นต์ เอ็ม เอ ที เค ห้าเปอร์เซ็นต์ สะท้อน damage ต่อกายภาพระยะใกล้ที่ได้รับ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเมื่อถูกโจมตีเวทมนต์นะครับผมมีโอกาส สิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะสะท้อนเวทมนต์อัตรา หกสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สอง วิ เมื่ออัปเกรดถึงขั้นบวกเจ็ดนะครับผมจะได้ เอ ที เค บวกห้า เอ็ม เอ ที เค บวกห้า เมื่ออัปเกรดถึงบวกเก้า เอ ที เค บวกสิบห้า และ เอ็ม เอ ที เค บวกสิบห้า เพิ่มเติมนะครับผมก็จะกลายเป็น ยี่สิบ นะครับผมบวกอย่าง ยี่สิบ ส่วนนี้บวกสิบสองนะครับผมผมไม่แนะนำนะครับผม ใครทำได้ก็ทำนะครับผมแต่ไม่จำเป็นต้องถึงบวกสิบสองเราเอาไว้เก็บเวลนะครับผมไม่จำเป็นต้องถึงขนาดนั้นก็ได้นะครับผมนี่เลยครับผมเลเวลที่ต้องการเลเวลหนึ่งนะครับผมอาชีพที่ใส่ได้ทุกอาชีพนะครับผมไม่ว่าจะเป็นอาชีพพิเศษหรืออาชีพปกตินะครับผมสามารถใส่ได้ตั้งแต่เลเวลหนึ่งซึ่งมันดีมากเลยนะครับผมส่วนตรงนี้นะครับผมเป็นมัฟนะครับผมมัฟเนี่ยผมใช้เป็น Candy Bag นะครับ Physical นั่นคือระยะใกล้นะครับผม คุณสมบัติของมันก็คือทุกๆการอัปเกรดสองขั้นนะครับผมจะได้ เอ ที เค หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเมื่ออัปเกรดบวกเก้าจะเพิ่มความเร็วในการโจมตี สิบเปอร์เซ็นต์ บวกสิบสองเนี่ยถ้าใครบวกได้ก็บวกนะครับผมบวกไม่ได้ก็ไม่จำเป็นต้องบวกขนาดนั้นนะครับเอาแค่บวกเก้าก็เก็บเวลได้แล้ว มาดูตรงนี้ครับผมเมื่อตัวละครน้อยกว่าหนึ่งร้อย เมื่อตัวละครน้อยกว่าหนึ่งร้อยนะครับผมเวลน้อยกว่าหนึ่งร้อยจะได้ค่าประสบการณ์ สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อตัวละครมากกว่าหนึ่งร้อยจะได้ค่าประสบการณ์ สี่เปอร์เซ็นต์ ก็คือจากสิบจะเหลือสี่นะครับผม Candy Bag เนี่ยสามารถออฟได้นะครับผมผมออฟได้ลด delay หลังการใช้ skill สามเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วก็ฮิตบวกสิบสี่นะครับผมใส่การ์ดเนี่ยผมการ์ดเป็นการ์ด Whisper นะครับผมทำไมต้องเป็นการ์ด Whisper นะครับเพราะว่าการ์ด Whisper เนี่ยให้ฟรีสิบนะครับผมถึงเราจะหลบไม่ค่อยได้แต่มาดูตรงนี้ครับผมณ เอ ที เค บวกยี่สิบ เมื่อผู้ใช้มี เอส ซี อาร์ แปดสิบ หรือมากกว่า นะครับสาย เอ ที เค นะครับผมเมื่ออัพ เอ ดี เมื่ออัพ เอ ที อาร์ แปดสิบเนี่ยจะได้ เอ ที เค ซึ่งจะทำให้เราจบมอนได้ไวขึ้นนะครับ ในส่วนตรงนี้ Max เอช พี บวก สามเปอร์เซ็นต์ ถ้าผู้ใช้มีวิทย์มากกว่า แปดสิบ นะครับผมสายที่ต้องการชนมอนหรือดึกหรือถึกหรือสายที่กันนะครับผมสามารถอัพวิทย์นะครับผมเพื่อป้องกันได้เพิ่มเลือดแต่ถ้าเกิดว่าไปใครเป็นสายลักนะครับผมเมื่อลักแปดสิบจะได้คีย์บวกสามนะครับผมใครเป็นสายลักก็จะได้คีย์มาเพิ่มอีกสามนะครับผมอ่าในส่วนตรงนี้ของมัฟ ส่วนรองเท้ารองเท้าผมแนะนำเป็นรองเท้ายูเนียนนะครับผมรองเท้ายูเนียนเนี่ย มีคุณสมบัติก็คือเมื่อ base level มากกว่า หนึ่งร้อย เมื่อ base level น้อยกว่า หนึ่งร้อย ค่าประสบการณ์ที่ได้นะครับผมจะเป็น สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับผมทุกๆอัปเกรดสองขั้นจะได้ Dex บวกหนึ่งนะครับผมดังนั้นแสดงว่ารองเท้าเนี่ยใช้ได้แค่หนึ่งร้อยนะครับผมมากกว่าหนึ่งร้อยปุ๊บเนี่ยคุณสมบัติของ อี เอ็กซ์ พี สี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะไม่ได้แต่คุณสมบัติของ Dex เนี่ยจะยังได้อยู่นะครับผมรองเท้ายูเนียนเนี่ย ใช้ได้ตั้งแต่เลเวลหนึ่งนะครับผมใช้ได้ตั้งแต่เลเวลหนึ่งแถมใส่ได้ทุกอาชีพด้วย อาชีพพิเศษก็ยังใส่ได้อาชีพพิเศษก็ยังใส่ได้ครับผม โอเครองเท้าเราไปแล้ว ส่วนประดับประดับเนี่ยผมจะมีแนะนำสองตัวนะครับผมจะเป็นตัวนี้นี่ครับ Full Seal Mini Fan นะครับผมหรือ Mini Fan นะครับผมตัวนี้ เป็นสีเขียวกับตรงนี้เป็นสีชมพูต่างกันเดี๋ยวผมจะมีอธิบายให้ฟังสีเขียวเนี่ยมันจะไม่สามารถ enchant ได้ต่อ enchant ก็คือ enchant สองแถวนี้ได้ต่อนะครับผมแต่คุณสมบัติยังเหมือนกันนะครับผมอ่ะมาดูคุณสมบัติเหมือนกัน ได้ all stack หนึ่ง อี เอ็กซ์ พี ที่รับจาก monster ห้าเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะครับผมแค่ตัวหนึ่งสามารถ enchant ได้ต่อกับอีกตัวหนึ่งไม่สามารถ enchant ได้ต่อนะครับผมในส่วนตรงนี้แล้วก็ใส่การ์ดได้นะครับผมการ์ดผมแนะนำเป็นการ์ดซีรอมนะครับเพื่อให้เราได้ความแม่นยำนะครับผมตีมอนได้นะครับผมถ้าเรา damage เยอะๆแล้วตีมอนไม่โดนเนี่ย ก็มีค่าเท่ากับศูนย์ดังนั้นเพิ่ม Dex ไว้ดีที่สุดนะครับผม อันนี้ก็เหมือนกันนะครับผมอันนี้เป็นสีเขียวเหมือนกันนะครับผมแต่คุณสมบัติตรงนี้จะต่างกันดังนั้นให้เพื่อนๆเลือกเอาว่าอยากได้แบบไหนแล้วก็การ์ดเช่นกันการ์ดผมแนะนำการ์ดซีรอมนะครับผมส่วนตรงนี้ ตัวนี้นะครับผมตัวนี้ผมจะแนะนำก็คือ ให้ใส่เป็นการ์ดนี่ครับผมมาริสเฟียนะครับผมการ์ดตัวนี้ ทำทำอะไรได้บ้างนะครับผมสาสามารถใช้ skill Magnum Blade level สามได้นะครับผม skill Magnum Blade อ่ะ สามารถทำงานได้ดีนะครับผมเมื่อเราลากมอนมาเป็นกลุ่มนะครับเราสามารถกำจัดมอน one hit ได้นะครับผมมอนระดับ ประมาณหนึ่งถึงหกสิบเนี่ยสามารถ one hit ได้แน่นอนสบายๆนะครับผมโอเคนะครับผมไปส่วนที่สองต่อส่วนนี้ ส่วนนี้เป็น costume กับ shadow นะครับผมผมใช้เป็น costume ที่ off อี พี นะครับผมซึ่ง อี พี ตรงเนี้ย อ่ามันได้รับ อี พี สองเปอร์เซ็นต์ เมื่อกำจัด monster นะครับผม แต่ถ้าเกิดว่าเมื่อสวมใส่ร่วมกับ Middle กับ Lower จะได้ เมื่อกำจัด monster จะได้ อี พี เพิ่มเติมอีก สามเปอร์เซ็นต์ นะครับผมจะกลายเป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ ในส่วนตรงนี้นะครับผมตรงนี้ก็จะเป็น อี พี เหมือนกันที่ผมเลือกไว้ก็จะเป็น สองเปอร์เซ็นต์ นะครับผม อี พี ตรงนี้ที่ผมเลือกไว้ก็จะเป็น สองเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะครับส่วน ที่สามารถ adapt ได้ก็จะมีเสื้อนะครับผมมือ ประดับแล้วก็ประดับสามารถ adapt ได้ว่าใครจะใช้อันไหนนะครับมีแบบไหนใช้แบบนั้นไม่จำเป็นต้องเหมือนผมก็ได้นะครับผมมีแบบไหนใช้แบบนั้นจะเป็น boost damage ก็ได้หรือจะเป็นอ่าอย่างอื่นก็ได้นะครับผมส่วนปีก ปีกเนี่ยผมใช้เป็นปีก เอ เอส พี ดี นะครับผมเพื่อ boost เอ เอส พี ดี ปีกอีกหนึ่งก็คือเป็นปีกนะครับผมเป็นปีก double นะครับผมเมื่อ สามารถใช้ skill double level สามได้นะครับผมเมื่อโจมตีปกตินะครับผมอ่าในส่วนตรงนี้ใช้ไว้นะครับผม Key หลักของมันก็จะอยู่ตรงนี้นะครับผม key หลักของมันคืออยู่ที่โล่ โล่ตรงนี้นะครับผมเอาไว้เก็บเวลนะครับผม แต่นะครับคุณสมบัติของมันอ่ะก็จะเป็นแบบนี้ ทุกๆอัปเกรดหนึ่งขั้น เพิ่ม EXP ที่รับจาก monster หนึ่งเปอร์เซ็นต์นะครับดังนั้นถ้าบวกสิบก็จะได้ สิบเปอร์เซ็นต์ส่วนตรงนี้ถ้าเมื่อสวมใส่ร่วมกับรองเท้านะครับผมจะได้ EXP สิบเปอร์เซ็นต์ในส่วนตรงนี้ไม่จำเป็นต้องอัปเกรดนะครับผมจะได้เลย สิบเปอร์เซ็นต์ถ้าใส่ร่วมกัน แต่ถ้าเกิดว่าอัปเกรดถึงบวกสิบห้านะครับผมจะได้ EXP ไปอีก สิบเปอร์เซ็นต์นะครับผมถ้าใส่ร่วมกันแล้วอัปเกรดมากกว่า สิบห้า จะได้เป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์และถ้าอัพถ้าอัปเกรดตรงนี้ได้บวกสิบก็ได้อีก สิบเปอร์เซ็นต์ก็จะเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์แต่ combo เนี่ยได้แค่ combo เดียวนะครับผม รองเท้ารองเท้าเหมือนกันครับรองเท้าเนี่ยก็จะเป็นทุกๆอัปเกรดหนึ่งขั้นจะได้ EXP หนึ่งเปอร์เซ็นต์นะครับผมเหมือนกันนะครับผมแต่ข้อเสียมันก็คือใช้ได้ตั้งแต่เลเวลหนึ่งถึง สี่สิบเก้า ใส่ได้ทุกอาชีพดังนั้นพอถึง สี่สิบเก้า เราจะต้องไปเปลี่ยนไปเปลี่ยนเป็น Shadow ตรงนี้ครับผม Shadow ตรงนี้ Rookie นะครับผม Rookie Shadow นะครับผมในส่วนตรงนี้ Rookie Shadow เนี่ยก็จะเปลี่ยนไปนะครับผมจะได้ EXP ที่จะได้ EXP หนึ่งเปอร์เซ็นต์ต่อการอัปเกรดสองขั้นนะครับผมถ้าใส่กับ shield นะครับผมจะได้ EXP ห้าเปอร์เซ็นต์นั่นก็คือใส่รวมกันไม่ต้องอัปเกรดนะจะได้ ห้าเปอร์เซ็นต์แต่ถ้าก็อัปเกรดถึงบวกสิบห้านะครับจะได้เพิ่มอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ก็จะกลายเป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ combo นี้นะครับผมจะได้ สิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็จะกลายเป็นแยกตีบวกของแต่ละประเภทอีกไปนะครับผมอันนี้รองเท้าอันนี้โล่ โล่เหมือนกับรองเท้านะครับผมจะได้ EXP ทีละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ต่อการอัปเกรดสองขั้นเหมือนกันนะครับผมแล้วก็ใส่คู่กันอันนี้จะเป็น combo กันนะครับผมอันนี้จะได้ตั้งแต่ ห้าสิบถึงเก้าสิบเก้าครับผมก็คือถ้าเราเก็บเวลถึง เก้าสิบเก้าเราก็วนไปใหม่นะครับผมก็คือวนไปใหม่อีกรอบหนึ่งตัวนี้ก็จะเพิ่ม boost damage ขึ้นไปอีกนิดนึงแต่ถ้าเกิดว่าใครยังไม่พอใจนะครับผมมีตรงนี้ต่อครับ Advanced Advanced Shadow นะครับผม Advanced Shadow เนี่ยจะได้ครับค่าประสบการณ์นะครับผมเพิ่มขึ้นทีละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ทุกๆการอัปเกรดสามขั้นนะครับผมถ้าใส่ร่วมกันกับ shield นะครับผมจะได้ค่าประสบการณ์ สองเปอร์เซ็นต์ถ้าตีบวกรวมกัน สิบห้า จะได้อีก สองเปอร์เซ็นต์นะครับผมใส่ combo ชุดนี้นะครับผมเมื่อรวมกันจะได้ สี่เปอร์เซ็นต์แล้วก็ทุกการอัปเกรดสามขั้นน่ะจะได้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์โล่เหมือนกันครับผมโล่เหมือนกันก็จะเป็นได้ค่าประสบการณ์ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ทุกการอัปเกรดสามขั้นเหมือนกันแต่ใช้ได้ตั้งแต่เลเวลหนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าก็คือถ้าเลเวลหนึ่งร้อยห้าสิบมันก็ไม่สามารถใช้ได้แล้วนะครับผมก็คือจุดแล้วสุดของการ boost EXP แล้วนะครับผมอ่ะทีนี้เริ่มต้นเนี่ยเริ่มต้นถ้าใครมีพา buff เนี่ยให้ใส่เซตนี้โอเคเลยนะครับผมใส่เซตนี้เก็บเวลโอเคเลยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครไม่มีพา buff ผมแนะนำหมวกตัวนี้นี่ครับผมหมวกตัวนี้ All Stat บวกสี่ เอ็ม เดฟ บวกสี่นะครับผมเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่นะครับผมและก็สามารถใช้ teleport level หนึ่งได้มันใช้ได้ตั้งแต่เลเวลหนึ่งใส่ได้ทุกอาชีพด้วยดีมากเลยนะครับผมตรงนี้ถ้าใครไม่มีพา buff นะครับผมแต่ถ้าเกิดว่า อีกชิ้นหนึ่งที่ผมแนะนำแต่เป็นชิ้นนี้ครับผม City Map City Map เนี่ยก็คือเลเวลที่ใส่ได้คือเลเวลสี่สิบ ติดตั้งนะครับทุกอาชีพนะครับผม ตัวนี้ดียังไงนะครับผมสามารถใช้ได้สามารถใช้ skill Agility นะครับผมเลเวลสามได้ ผมใส่เป็นการ์ดครีมี่เพื่อ teleport นะครับผมอ่าก็คือตัวนี้ผมจะเอาไว้ใช้ เพิ่ม เอ จี ไอ ก็คือเดินเร็ว แล้วผมก็จะสลับเป็นหมวกตัวนี้นะครับผมเป็นหมวกตัวนี้เพื่อ อ่าเก็บเวลหรือ boost EXP นะครับผมพอหมด เอ จี ไอ เราก็ใช้ตัวนี้ buff ใหม่อีกทีหนึ่งนะครับผมอ่ะทีนี้ ผมจะพาเพื่อนๆไปลอง damage ดูว่า skill มาริสเฟียเนี่ย มันสามารถจบมอนได้จริงไหมนะครับผม อ่ะ โอเค เราจะมาเริ่มตรงที่ ไม่ได้ใส่ตัวนี้นะครับผม เราจะมาเริ่มตรงนี้ไม่ใส่ไม่ได้ใส่ตรงนี้นะครับผม อันนี้มันเป็นมอนธาตุไฟ ตอนนี้เขากำลัง auto spell กันสนุกสนานเลยนะครับผม เราจะทำยังไงดี เราจะทำยังไง เราเปิดตรงนี้ได้ไหมอ่าเปิดตรงนี้มา ให้เพื่อนๆดูจากตรงนี้แล้วกันนะครับผม ผมจะไว้ตรงนี้ แล้วผมก็จะมา ตุ้มนะครับผม อันนี้หกร้อย ตุ้ม อันนี้สี่ร้อยที่เป็นหกร้อยเพราะว่ามันอยู่ระยะใกล้ ถ้าอยู่ระยะใกล้เนี่ยมันจะโดน damage เยอะขึ้น แต่ถ้าเกิดว่าอยู่ระยะไกลเนี่ย มันจะลดลงนะครับผม อ่ะอันนี้คือ เดิมๆนะครับผมไม่ได้ใส่ประดับนะครับผม ถ้าลองใส่ประดับ แล้วกด skill เก้าร้อย เมื่อกี้จากหกร้อยเป็นเก้าร้อย พันหนึ่งคือ เราสามารถจบ one hit ได้แน่นอนนะครับผมในส่วนตรงนี้ จบ one hit เนี่ยน่าจะจบ ได้ตอนที่ เราเลเวลหนึ่งถึงเลเวลหกสิบก็คืออยู่ถึง Sandman นะครับผมสามารถจบได้แน่นอน one hit แน่นอนนะครับผมโอเค อันนี้ก็คือเซตที่ผมแนะนำในการเก็บเวลในการ boost damage นะครับผมใครมีรองเท้าโพลิ่งใครมีงบก็จัดไปครับผมแต่จะเพิ่มมา หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ทั้งเซตทั้งเซตที่ผมใส่ตรงเนี้ย ก็คือมันจะได้ EXP ทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าใส่รองเท้า โพลิ่งตรงนี้มันจะได้เป็น หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมที่ผมบอกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยรวมทั้ง buff วี พี นะครับผมตรงนี้แล้วก็ buff มะละกอด้วยนะครับผมในส่วนตรงนั้นถ้าเราไม่มี buff มะละกอก็ลบอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะกลายเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าใคร กด buff มะละกอด้วยก็จะกลายเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ในส่วนตรงนี้นะเรายังไม่ได้ เพิ่มในส่วนของ สมุดคูณนะครับผมใครมีห้าสิบก็บวกเข้าไปห้าสิบใครมีเจ็ดสิบห้าก็บวกไปเจ็ดสิบห้าใครมีหนึ่งร้อยก็บวกไปหนึ่งร้อยใครมีสองร้อยก็บวกไปอีกสองร้อยนะครับผมแค่เฉพาะชุดเนี่ยก็ได้ หนึ่งร้อยห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับผมใครมีสองร้อยก็กลายเป็น สามร้อยห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับเซตนี้เป็นเซตเก็บเวลนะครับผมเพื่อ boost EXP ให้ได้เร็วที่สุดนะครับผม อันนี้ ที่ผมเอาธนูมาเนี่ยธนูในส่วนตรงนี้มันเป็นธนูยูนิคอร์นเอ่อธนู ยู unique อ่าเป็นธนู unique นะครับผมธนู unique เนี่ย มันใส่ได้ตั้งแต่เลเวลหนึ่ง Archer แล้วก็ Rogue class แต่ ทิปใส่ได้ครับผม ใส่ธนูได้ด้วยเพื่อนๆ ซึ่งถ้าเกิดว่า เราเป็นทิปเนี่ยแล้วเราใส่ธนูตัวเนี้ย อ่าลองไปดู ผมยังไม่ได้กดใช้ตัวนี้นะ อาจจะลองไป Magnum Blade ดู หกร้อยอ่า damage ไม่ต่างกัน หกร้อยเจ็ดร้อยอ่านี่ damage ขึ้นมาอีกแล้ว เจ็ดร้อยอ่าลองผมใส่นี่ดู พันสองเพื่อนๆลากล่างมาใส่ธนูแล้วกด ธนูไฟอ่าถ้าเกิดเพื่อนๆใส่ธนูไฟแล้วไปลาก Sandman หรือไปลากออกเขียวอ่าปลาออก คือ one hit แน่นอน จบมอนได้แน่นอน เก็บเวลแบบชิวๆได้แน่นอน ถ้าเกิดว่าเราที่ผมแนะนำให้ใช้มาริสเฟียเพราะว่า เพื่อ ถ้าเราเก็บเวลคนเดียวนะครับผมเราก็จะจบมอนได้ไวขึ้นแต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆในตี้เนี่ย เพื่อนๆในตี้เนี่ยจบมอนเป็นกลุ่มได้เหมือนกันมันก็จะ boost damage ได้มากขึ้นแล้วก็เร็วขึ้นไปกว่าเดิมนะครับผมดังนั้น ผมแนะนำเป็น มาริสเฟียหนึ่งอันนะครับผมเพื่อเก็บเวลเป็นกลุ่มช่วงแรกๆแล้วก็สลับ สลับเป็นตัวนี้เพื่อเก็บเวลเดี่ยวนะครับผมกับมอนที่ไม่สามารถ one hit ได้ มอนที่ไม่สามารถ one hit ได้ก็น่าจะเป็น Sleeper เป็นกรเขียว แล้วก็เป็นลิงหินลิงไฟที่ไม่สามารถจบ one hit ได้ในส่วนตรงนี้เราก็ไปตีปกติก็จะใส่เป็น เอ เอส พี ดี ใส่เซต เอ เอส พี ดี เพื่อคือเพิ่มความเร็ว ไปแทนนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นเซต Boost EXP นะครับผมที่ผมมาแนะนำให้กับเพื่อนๆนะครับผมเพื่อเพื่อนๆจะ ได้สนุกกับการเล่นเกมนะครับผมแล้วก็ เร็วขึ้นในการเก็บเวลนะครับผมไวขึ้นใช้เวลาน้อยลงนะครับผมเราจะได้แบบหนึ่งร้อยแปดสิบห้าไวๆนะครับผม ถ้าเกิดเราเวลก่อนเพื่อนไปถึง map ก่อนเพื่อนมอนทั้ง map ก็จะเป็นของเรา เราก็จะสามารถเก็บเวลได้สบายได้สบายจนถึงหนึ่งร้อยแปดสิบห้าลองคิดสภาพแมกมา แล้วมีสิบตี้ มอนไม่พอตี้แต่ถ้าเกิดว่าเราไปถึงแมกมาโดยที่มีตี้เดียว มอนในแมกมาจะเป็นของเรา อ่าเห็นไหมครับเพื่อนๆยังไงก็ ฝากช่องนะครับบ่ายสามสิบห้าไว้ด้วยนะครับผมช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะครับผมคอมเมนต์ได้นะครับผมผมตอบทุกคอมเมนต์นะครับผมสงสัยตรงไหนนะครับผมบอกผมเดี๋ยวผมมาตอบให้นะครับผมช่องบ่ายสามสิบห้าก็ขอขอบคุณทุกๆคนนะครับผมที่เข้ามารับชมนะครับผมแล้วก็ ที่เข้ามากดไลค์ก็ขอขอบคุณมากเลยครับผมช่องบ่ายสามสิบห้าก็มีเพียงเท่านี้ติดตามชมคลิปดีๆต่อไปนะครับผมช่องนี้ก็จะมาแนะนำไอเทมดีๆไอเทมสวมใส่สนุกๆให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับผมได้ดูแล้วก็มีความรู้ในการ เล่นเกมแล้วก็สนุกกันต่อไปโอเคครับผมช่องบ่ายสามสิบห้าก็ ลากันเท่านี้สวัสดีครับผม